สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องแม่นันแม่น้องไอติมนะคะ ให้ชมบรรยากาศก่อนนะคะทุกคน วันนี้เราออกมานอกบ้านนะคะ เป็นทางไปบ้านสโหนเนาะ ก็วันนี้เรามาดูสาวนุ่นนะคะ ตอนนี้กำลังถ่าย TikTok อยู่นะคะ
ติม
อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะจะมาออกกำลังกายหรือมาถ่าย TikTok นะคะ คือตอนนี้ก็มากับเด็กๆนะคะ หลอกล่อให้เด็กๆไปเล่น TikTok ด้วยนะคะทุกคน <laughs> ก็คือเดินตั้งแต่จากบ้านมาถึงตรงนี้เนาะก็
ยิ้มด้วย
บรรยากาศดีนะคะ ก็เลยนั่งพักก่อนแล้วอีกสักพักก็กลับบ้านนะคะ จะกลับบ้านไปออกกำลังกายต่อที่บ้านนะคะเนื่องจาก
ท้องฟ้าสวยมาก
มันมืดแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูท้องฟ้านะก็คือ สวยมาก
ฮะ ไปไปไปขึ้นรถเร็วขึ้นรถ
ก็ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขอตัว
ไปไป
แว้นมอไซค์กลับบ้านนะคะพาเด็กๆกลับบ้านนะคะเด็กๆก็ยังไม่กินข้าวนะคะทุกคน
จุดเลย เป็นอีหยังคะ เป็นอีหยังคะคันค่ายค่ะคันค่ายอีกแล้ว เออถ้าใส่เอฟเฟกต์อะท้องฟ้าอย่างสวย
โลตก ติมกลัวตก
จับ
กอด
จับ จับไว้
กอดไว้
ลง
ซิ่งนะ ซิ่งนะ กอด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 เอออะไรซิ่งซิ่งซิ่ง
ทางงอบแล้วงอบ
สิบ สามสิบ อีกยี่สิบ หนึ่ง
สอง
สองฟิตอัพหน้าท้อง
ไอติมอย่านั่ง
ไอติมนั่งทับเดี๋ยวนี้แหละ
กี่ไรก็
นั่งนั่งนั่งดูนู่น
สาม
นั่งเฉยๆ
สี่
โอ้
หยุด เอาเงือบเงือบดีสีแล้วเงือบไอติมถอย
ออกเร็วออกเร็วเห็นไหมนู่นร้องไห้แล้ว
เดมพี่ไปเล่นโทรศัพท์รุ่นไหนนี่
ถอยเลย
ดูใครเช็ดมาในโทรศัพท์มาสิ
ป๊อปไอไทยแลนด์ ดิฉัน move on จากเพลงนี้ไม่ได้นะคะ มันต้องทำกับพื้นไอ้นี้เนาะพื้นธรรมดา ด้วยความอยากผมดูคนตับดูคนจับโทรศัพท์
เนี่ยพอมันหนูยิ่งดี ยิ่งออกกำลังกายที่บ้านทุกวัน ยิ่งวิ่ง
ไม่ได้ออกกำลังกายหรอกโดนแม่ใช้เองอะ
แม่ใช้หนูเดินไปตลาดรอบ
เราจะมาฟิตร่างกายให้เราให้เป็นเหมือนเดิมนะคะ จากปีที่แล้วน้ำหนัก สี่สิบเก้า อยู่ที่ห้าสุดประมาณ สูงสุดประมาณ ห้าสิบสอง นะคะ ตอนนี้ก็ ห้าสิบเก้า นะคะ ตอนนี้ก็คือสั่งชุดออกกำลังกายมาแล้วนะคะทุกคน แผ่นรองออกกำลังกายพร้อม
ใครจะเป็นสปอนเซอร์บ้าง หาสปอนเซอร์
เออให้มันเกร็งไอเนี้ยยิ่งแต่เกร็งหน้าท้องจะบอก ตาย <laughs> เงือบ เงือบแล้ว
จะทำสิ
เกิดทำดูดิ คนพร้อมอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา ไม่ใช่คนออกกำลังกายที่ไหน
เองต้องทำท่านี้ได้นะ เอาหมดเวลาแล้ว
มันเกร็งหน้าท้องเลยนะเว้ย
จะจับแล้ว กูตายอันเนี้ยเคยทำแล้ว
เปิดท่าโยคะพร้อม
นี่ตัววิ่งอีก
มันรัว มันรัว
เรื่องนะ
เอาแต่ถ้าทำได้ทุกคน ถ้าทำได้ทุกวันนะคะ มันผมจริงๆนะคะ มันจะช่วยฟิต ฟิตอัพหน้าท้องเราจากที่ว่ามันเป็นหย่อนๆเนาะ มันเป็นตับๆ มันก็จะ อ่า กลายมาเป็นซิกแพคแทนนะคะ
ติมเดี๋ยวโดนหัวนะเว้ยติม
เตรียมเนี่ยขึ้นไปทำไม
ไอ้ติม
โอ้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 
ทำไม่ได้ โน่เขาเกิดโดน
บรรยากาศ อันนี้คือบรรยากาศรอบๆข้างของเรานะคะ ตอนนี้ก็คือ
ไปไปไป ไปไปเที่ยว
อ่า
ไปตอนนี้ไป
พระอาทิตย์ตกแล้วนะคะทุกคน
ถึงท่าไหนแล้ววะ
เราจะที่ ถึงให้ยกขา
ติ้มถอย
ตีมลงมาแล้วกับพี่ฟางมา หนูไปเล่นเต็งดึงกับพี่ฟางไป ลงลงดีๆ
ได้
เอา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 มาดูเด็กฉลาดกันนะคะ เอาไปไปเล่นกับพี่ฟางเล่นกับพี่ฟางอยู่นู่น
จับจับ
เจ็บฟัน เอาเอาเอาเย็นนี้ก็จะไม่กินข้าวนะคะ เราจะไม่กินข้าวเย็นนะคะ <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาเป็นคลิปสั้นๆนะคะทุกคน ห้านาทีพอ